อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แต่ก็จะคอมเมนต์หน่อย เกี่ยวกับคนที่ติ ว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี ได้ไปงานศพ ของแม่คุณเศรษฐา แล้วก็ไปแซวนักการเมือง ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา ในสายตาของบางคน โดยจริงๆแล้วเนี่ยนะ หัดอย่าคิดมาก นะ บิ๊กตู่เข้าไปงานศพแม่คุณเศรษฐาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว นะ ผู้ใหญ่เขาต้องไปงานอย่างนี้กัน มันให้เกียรติกับตำแหน่งของคุณเศรษฐา คือนายกรัฐมนตรี เห็นคุณปิยบุตรออกมาพูดนะ ว่า ไม่เหมาะสมที่องคมนตรีไปแซวนักการเมืองหรืออะไรอย่างนี้ คุณปิยบุตรครับบางทีคุณต้องหยุดนะ คุณต้องหยุดเพราะคุณเนี่ยมีบทบาทในการทำร้าย ก้าวไกล มากคนหนึ่งเลยนะ คือหัดวางมั่งนะผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่คุณคิด หรือคุณพูดเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิทธิของคุณนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เขาไปงานศพอ่ะ เขาไปแซวอ่ะ อย่าคิดมากปิยบุตร โควิด ทางเศรษฐกิจ ได้มาถึงเมืองไทยอย่างชัดเจนแล้วครับ เราจำกันได้ไหมครับ3 ปีที่แล้ว4 ปีที่แล้ว เราเจอโรคโควิดกับร่างกายเรา แต่วันนี้ร่างกายเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ย ได้เจอโควิด ที่มากำลังระบาด ทางเศรษฐกิจไปทั่วโลกเลย ญี่ปุ่นอเมริกายุโรปจีน โดนกันหมดครับวันนี้ ก็เหมือนกับครั้งหนึ่ง นะครับที่โควิด ได้ออกมาจากประเทศจีน แล้วก็ระบาดไปทั่วโลก จน ไม่มีประเทศไหนรอดเลย วันนี้พูดกันได้เต็มปากนะครับว่า โควิดทางเศรษฐกิจเนี่ย ได้ระบาดแล้ว ตลาดหุ้นทั่วโลกเจ๊ง เงินหมุนเวียนทั่วโลก แห้ง การลงทุน นะครับ เกือบจะไม่มีแล้ว ก็ต้องถาม ว่าเราประเทศไทยเนี่ยพร้อม ที่จะรับ แก้ปัญหาโควิดทางเศรษฐกิจนี้ไหมเพราะคราวนี้ร้ายแรงจริงครับ ผมพูดได้เต็มปากเลยร้ายแรงยิ่งกว่าตอนต้มยำกุ้งอีก เพราะอย่างน้อยตอนต้มยำกุ้งเนี่ย โรคเศรษฐกิจเนี่ยมันระบาดแต่เพียงในเอเชีย ตอนซับไพรม์ โรคเศรษฐกิจก็ระบาดแต่เพียงในอเมริกาแต่วันนี้ครับ โควิดทางเศรษฐกิจเนี่ย ทั่วโลกเลย เพราะอะไรเพราะสงคราม นะครับเพราะการไม่มั่นคง เพราะการที่เลือกตั้งในอเมริกาไม่ชัดเจน เพราะการที่ญี่ปุ่นไม่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจเลย เพราะอสังหาริมทรัพย์ในประเทศจีน เจ๊งหมด ยุโรป ก็ยังรอดูอยู่ว่าการรบยูเครนกับรัสเซียจะเป็นยังไง ยิ่งตอนนี้ยูเครนได้รับเครื่องบิน F-16 จากอเมริกาไป ต้องกลับมาถามประเทศไทยไง ถามรัฐบาล เตรียมไหมยังครับเตรียมวัคซีนทางเศรษฐกิจหรือยัง เพื่อจะได้มาฉีด ให้ประเทศชาติเราเนี่ย ไม่ชิบหายไปมากกว่านี้ หลายคนรัฐบาลก็บอกว่าเห็นไหมคุณทอมก็นี่เราเตรียมวัคซีนไว้แล้ว ก็คือวัคซีนแจก500,000 ล้าน ผมมีคอมเมนต์อย่างเดียวครับ ผมมองว่าคล้ายๆกับตอนที่เราเป็นโควิดกันตอนแรกเนี่ย รัฐบาลตอนนั้นอาจจะไม่ดูว่ามัน จะรุนแรงขนาดที่ เราเห็นกันด้วยความจริง แต่สุดท้ายแล้วพอมันรุนแรงขึ้นมาเนี่ยมีคนเริ่มตายขึ้นมาเนี่ย เราก็รีบไปคว้า วัคซีน นะครับจากเมืองจีนมาใช้ก่อน โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ด่าตอนนั้นว่าโอ๊ยไปเอาวัคซีนจีนมาฉีดได้ยังไงแต่ในภาวะวันนั้นน่ะ เมื่อเมืองไทยต้องฉีดวัคซีนให้คนที่เขาลำบากจริงเนี่ย เราก็ไปคว้ามาก่อน นะครับอาจจะไม่ได้ช่วยได้ 100% แต่ก็ช่วยให้คนไม่ตายหลายคน แต่อย่างที่เห็นนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องปรับตัว เพราะวัคซีนจีนเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เป็นวัคซีนที่ดีที่สุดก็บอกวันนี้ วัคซีนจีนก็เทียบเท่าได้กับที่รัฐบาลอยากแจก500,000 ล้าน เพื่อจะกระตุ้น แต่มันจะกระตุ้นเพียงแป๊บเดียว หรือเราควรจะปรับ กันนิดหนึ่งนะ500,000 ล้านเนี่ยคิดเหมือนวัคซีนจีนตอนนั้น ก็คือเอามาฉีดให้คนที่เขาแย่จริง แย่จริงให้เขารอดซะก่อน โดยเวลาเดียวกันเราไปหาวัคซีนใหม่ ทางเศรษฐกิจ ไฟเซอร์จอห์นสันแอนด์จอห์นสันแอสตราเซเนกา ผมอยากถามท่านนายกอะตกลงมีวัคซีน B วัคซีน C วัคซีน D ไหมให้กับเศรษฐกิจเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่ามีแต่วัคซีนเดียวเลย คือวัคซีน500,000 ล้าน แบ่งครึ่งไหม ยังกลับลำทันครับท่าน นะมอง500,000 ล้านเนี่ยเหมือนวัคซีนจีน ฉีดให้คนที่เขามีความจำเป็นจริงคนจนจริง ไอ้เงินที่เหลือที่เก็บไว้อีกครึ่งหนึ่งเอามาสร้างเอามาจ้าง เอามาหา วัคซีน B C D E เพื่อจะประเทศไทยรอดจาก โควิดทางเศรษฐกิจ ก็วัคซีนท่องเที่ยวไงทอม แล้วใครจะมาเที่ยวครับ เมื่อเศรษฐกิจมันแย่อย่างนี้ทั่วโลก จีนเกาหลี ญี่ปุ่น ยุโรป อเมริกา เพราะว่า high season คราวนี้ จะเป็น low season ของประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลย เตรียมตัวกันไว้เลยครับ โควิดเป็นยังไงตอนนั้นกับร่างกายเรา ตอนนี้โควิดทางเศรษฐกิจ เป็นอย่างนั้นเลยครับ งั้นท่านนายกครับ นะครั้งหนึ่ง คุณอนุทินเนี่ย นะตอนนั้นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทีมสาธารณสุข เขาต้องหาทุกวิถีทาง เพื่อให้คนไทย ตายน้อยที่สุดจากโควิด ดีมั่งพลาดมั่งแต่เขาพยายามทุกวิถีทางหาทางออกทุกวิถีทาง ฟ้าทลายโจร ไปเอายาไฟเซอร์มาเอาอย่างนี้มา จนประเทศไทยเนี่ยได้รับเกียรติจากชาวโลกเลยนะ ว่าตอนโควิดเนี่ยเราดูแลที่ดีที่สุด ผมก็ติกระทรวงสาธารณสุขเยอะนะแต่สำหรับเรื่องนี้ผมก็ชม ว่าเขาไม่ได้นิ่งแล้วหยุดอยู่จุดเดียว เขาออกไปหาวัคซีนอย่างอื่นมาด้วย แต่ผมอยากฝากถามท่านนายกเลยครับว่า คิดกันอย่างนั้นไหมตอนนี้เพราะตอนนี้มันสาหัสมากกว่าการแจกเงินแล้ว มันต้องมีวัคซีน B วัคซีน C วัคซีน D นะ เพราะถ้าไม่เห็นอย่างนี้นะครับ ผมว่าแย่ ถ้าท่านนายกอยากออกวัคซีนใหม่จริงนะ เคาะไปเลยครับ แล้วคนไทยก็ต้องเข้าใจว่ามันสาหัสจริงๆตอนนี้ นะ อนุมัติไปเลยการลงทุนคาสิโนเนี่ย นะเอาเงินเข้ามาสัก 15,000 ล้าน แล้วก็สร้างงานให้กับคนไทย อนุมัติไปเลย นะครับการที่จะให้ ต่างชาติ มาถือที่ดินได้90กว่าปี คนมันด่าอยู่ดี แต่เมื่อมันสาหัสขนาดนี้แล้วเนี่ยมันต้องทุบโต๊ะแล้วครับ เพราะถ้าเราไม่หาวัคซีนอย่างอื่นนอกจากแจกอย่างเดียวนะ ชิบหายแน่ อนุมัติเลยครับ Free Trade Zone หักภาษีให้กับคนที่จะมาลงทุน ทุบโต๊ะเลยครับ วีซ่า โนแมดอย่างชัดเจน ใครอยากมาทำงานในเมืองไทย ในการที่มาสร้างงาน มาได้เลย คนไทยครับผมอยากฝากนะ มันไม่ใช่เวลาที่จะมาล้อเล่นกันแล้วครับ วันนี้โควิดทางเศรษฐกิจระบาดแล้ว เราก็ด่ากันได้ทุกอย่างนะแต่บางทีเนี่ย มันก็ตอนโควิดตอนนั้นนะ มันต้องอัดฉีดยาเข้าไป ก็เดี๋ยวตายกันหมดครับ งั้นวันนี้นะร่วมมือร่วมใจกันหน่อยท่านนายกครับเคาะไปเถอะ นะอะไรที่มันดึงเงินมาให้กับประเทศ นะไม่ต้องคิดคำว่าขายชาติหรอกเดี๋ยวมันจะไม่มีชาติเหลือให้ขาย มันไม่ได้ขายชาติหรอก มันเพียงต้องอัดฉีดวัคซีน ด้วยนโยบายใหม่ๆ ชัดเจน คนไทยครับ เดี๋ยวตายกันหมดครับ